เอาจริงๆนะคุณผู้ชมเรานึกว่าปีนี้ iPhone แจกฟรีซะอีกนะ Pro กับ Pro Max นี่คือหมดตลาดไปเรียบร้อย หากันยากมาก ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ยินว่าเศรษฐกิจเราก็จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ <laughs> เราก็เกรงว่าคนไทยอาจจะดูช็อตนิดนึง แต่ไม่เลยนะคะ ขายหมดกันแบบ เรียบนะปัจจุบันนะคะ ราคาที่มาบุญครองนั้นได้พุ่งสูงขึ้นไปต่อเครื่องนะคะ บวกกันไปแบบ หลายพันอะอะพูดตรงๆหลายพัน ตอนนี้นะ ตอนนี้นะ ณ เวลานี้นะที่อัดนะ คือแบบเฮ้ย มันขนาดนั้นเลยเหรอ iPhone 14 Pro เนี่ย
面白い明るいかわいいモダン。
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าณดุจเนี่ยไม่สามารถที่จะหา
StepGeek。
iPhone 14 Pro แล้วก็ Pro Max ได้เลยนะฮะรวมถึงสีม่วงก็หาไม่ได้ แต่ว่ามีคนกระซิบกระซิบนะ มีพายกระซิบนดุจนิดนึงว่าอยู่ข้างหูบอกว่าปีนี้พี่สีดำมาแน่ว่ะพี่ เอ้ย เพราะสีม่วงดูเหมือนทุกคนจะวิจารณ์กันเยอะว่าม่วงที่ไม่ม่วงม่วงอะไรม่วงมังคุดม่วงอะไรก็ไม่รู้นะอ่ะไม่มีสิทธิ์วิจารณ์เพราะอะไรไม่มีเครื่องหาไม่ได้ มีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องมีเครื่องด้วย แต่ไม่มีนะนดุจก็เลยไม่ซื้อต่อจาก รุ่นพี่นดุจมานะฮะซึ่ง เดชะกรรมของฉันที่ทำบุญทำกรรมมาแบบยังไงไม่รู้ หารุ่นเริ่มต้นก็ไม่ได้นะฮะรุ่นนี้เนี่ยคือหนึ่งเทราไบต์ หรือพูดง่ายๆคือราคา หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ซึ่งเราว่าฉันจะต้องอดข้าวอดน้ำอดอาหารกันไปอีกนานแสนนานแพงมากเออแต่มันเป็นรุ่นหนึ่งเทราไบต์หละก็เข้าใจได้แหละนะคะราคาเริ่มต้นของรุ่นนี้นะอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ว่ากันว่าไอการมาของตัว plus นี่แหละของปีนี้นี่แหละที่ทำให้ตัว Pro นั้นขายดิบขายดีเพราะว่าอะไรเพราะไอตัว plus กับตัวปกติเนี่ยแกทะลึ่งดันใส่ เอ สิบห้า ที่มีการเพิ่ม จี พี ยู เป็นหนึ่งแกนไงผมก็มองว่าโอ้โหพี่เพิ่มแค่นี้ผมเพิ่มเงินไปเอาตัว Pro ดีกว่าส่งผลให้แบบกระจุยกระจายอีกหนึ่งอย่างเลยนะที่ทำให้มันกระจุยกระจายนี่เลย Dynamic Island นะ Dynamic Island ก็คือติ่งแบบใหม่ที่วันนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันแบบว่าสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะกันเลยทีเดียวแต่หลายแบรนด์ก็เอามาทำเลียนแบบล้อเลียนมากกว่าแหละไม่ได้จริงจังหรอกนะไอ้ที่มันกดๆออกมาซึ่งโอเคในในความรู้สึกของเรานะเราว่ามันดูเข้าท่าอยู่เหมือนกันในการที่จะทำให้ตัวติ่งเนี่ยมันมีลูกเล่นมากขึ้นเพราะคนก็เบื่อ notch แบบเก่าแล้วเดี๋ยวให้ดู notch แบบเก่าเพื่อนลืมเพื่อนลืมนี่เลย notch แบบเก่านี่คุณผู้ชมดูอ่ะ ติ่งแบบนี้ใช้มาไม่รู้กี่ปงกี่ปีเบื่อกันพอ Dynamic Island มาปุ๊บโอ้โหมันของใหม่ชัดๆนี่ว่ะพี่เออเอาซะหน่อยปีนี้ก็เลยนั่นแหละเรียบร้อยนะฮะตัว Pro เนี่ยปกติเนี่ยคนเนี่ยไม่ค่อยสนใจเยอะมากเท่าไหร่นะปกติเนี่ย Hero Product มันคือ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ไม่เอา mini Pro Pro Max ไม่ใช่นะรุ่นที่ขายดีสุดคือรุ่นเลขเดี่ยวนะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม พวกนี้ขายดีมาก นะฮะ เท็น อาร์ ก็ขายดีนะ เท็น อาร์ ก็ขายดีขายดีขายดีแบบค่อนข้างขายดีมากด้วยแต่พอ มันเทียบกับสี่รุ่นปุ๊บเนี่ยปกติรุ่นปกติจะขายดีแล้วก็รุ่น Pro เนี่ยก็จะแบบถ้าฉันไม่ซื้อ สิบสาม ฉันก็ไปซื้อ สิบสาม Pro Max เลยถ้าฉันไม่ซื้อ สิบสอง ฉันก็ไปซื้อ สิบสอง Pro Max เลยอะไรแบบเนี้ยมันจะแบบอารมณ์เนี้ยส่วน Pro ก็จะมีบ้างก็คือเหมือน iPhone เวอร์ชันเลขปกติที่มีวัสดุหรูหราพรีเมียมมากขึ้นนะฮะแต่ปีนี้เนี่ยบอกเลยว่าตัว Pro นี่มาแรงยิ่งกว่าตัวปกติจนตัวปกตินี่แทบจะเป็นลูกเมียน้อยไปแล้วคนไม่ค่อยสนใจเอางี้นะดูหาซื้อ iPhone สิบสี่แบบเดินไปซื้อชิวๆอ่ะ ขอบคุณค่ะตึ๊ด แต่ Pro กับ Pro Max หาของไม่ได้ ขายกระจาย Dynamic Island ของคุณนี่โอ้โหอะไรนี่หนึ่งเทราไบต์นี่ฉันซื้อมาได้ไงเนาะหกหมื่นกว่าบาทจริงๆอันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะแต่ดูจะแถมให้เขานิดนึงนะคะ Hi Shield Premium Box Set นะคะเซ็ตกันรอยสำหรับ iPhone สิบสี่ ที่ดีที่สุดนะคะใครซื้อ iPhone ก็ไปซื้อ Hi Shield ด้วยนะ Premium Box Set นะคะตัวนี้ก็จะจะมีโค้ดมีอะไรนดุจใส่ไว้ให้ด้านใต้ข้างล่างก็แล้วกันเนาะสำหรับในตัวของ ตัวนี้นะคะอย่าลืมซื้อ ฟิล์มกันรอยนะคะของ iPhone ซื้อ Hi Shield นะไว้จะ Hi Shield ด้วยครั้งหน้าโอเคไหมคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันแบบใกล้ๆดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างและที่เขาบอกว่าสีดำเนี่ยฮอตสุดในปีนี้ดีสุดสวยสุดเนี่ยจะจริงหรือไม่ไปอย่าเสียเวลาค่ะลุยเย่เอาละคุณผู้ชมนี่คือ iPhone สิบสี่ Pro นะคะสีดำที่เขาบอกว่าสวยที่สุด หนึ่ง สอง สามพรึบ วิ หล่อจัดจัดจ้า ตัวกล้องนี่คือมันจะโอ้โหมันปูดนะปูดหนักเหมือนกันนะเนี่ย นะคะเขาบอกว่าเซ็นเซอร์มันก็คือใหญ่ขึ้นนะคะกว่าที่ iPhone นั้นเคยทำมานะคะรับแสงได้ดีขึ้นต่างๆนะคะตามแบบฉบับของการ อ่าเขาเรียกว่าอัปเกรดของกล้องปกติ สิบสอง ล้านนะคะรอบนี้มากล้องแบบ สี่สิบแปด ล้านโอ้สวยว่ะแล้วยิ่งเข้ากับ wallpaper สีดำต่างๆนี่คือโอ้โห เฮ้ยดูดี ดูดีเลยแต่ไอ้ Dynamic Island นี่คือแบบบอกตรงๆเลยว่า มันดึงสายตาเยอะมากเลยว่ะ คุณผู้ชมว่าดึงไหมอ่ะคุณผู้ชมดูตอนนี้ดึงไหมไม่เชื่อใช่ไหม Google สักหน่อยไหม อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนอ่ะสมมติ อันนี้อันนี้เป็น YouTube ใช่ไหมสมมติเปิดใหม่แล้วกันสมมติเราเปิดแท็บใหม่ Google อื้อหือ สีดำเบิ่มเลยว่ะโอ้โหมัน โหดึงตามากเลยว่ะคืออันนี้ก็ต้องแยกก่อนว่าไอ้เรื่องความครีเอทีฟเนี่ยหรือว่าความสร้างสรรค์ในการใช้ ในตัวในตัว notch ตัวนี้เนี่ยนะฮะตัว Dynamic Island เนี่ยให้มันมีประโยชน์อาทิเช่นเราแบบเล่นเพลงเราดันขึ้นปุ๊บมันก็จะกลายมาเป็นแบบเนี้ยคือมันก็จะยาวขึ้นอีกก็คือบอกว่าโอเคมีเพลงเล่นอยู่นะแบบนี้นะคะมีรูปปกของคลิปอยู่ใช่ไหมคะคือเหมือนมันยืดได้หดได้อะอันเนี้ยต้องบอกกันว่าถ้าถามในเรื่องของความสร้างสรรค์เนี่ยเราว่ามันค่อนข้างสร้างสรรค์ในเรื่องของการใช้งาน แต่ถ้าถามว่าดึงตาไหมเอาอย่างนี้ ไม่พูดเยอะเจ็บคอคุณว่าดึงตาไหมสมมติดุดเข้าเป็นอ่ะไทยบาทก็ได้ตอนนี้หนีไปกันใหญ่แล้วนะคะ โอ้โหคือมันมันดำปึ๊ดเลยว่ะนี่มันมันใหญ่มากเลยอ่ะถ้าเทียบกับตัวเก่าอ่ะมาดูตัว Pro Max นิดนึงตัวเก่านะดูมีตัว Pro Max อยู่อีกตัวนึงอ่ะสองอันนี้คุณว่าอันไหนมันดึงตากว่ากัน <laughs> คือเราว่าสักพักหนึ่งมันคงชินแหละ เพราะว่าด้วยด้วยอะไรหลายอย่าง แต่ว่า คือมันมันใหญ่มากเลยว่ะ มันดึงตามาก ถ้า Pro Max ไม่รู้จะดึงตาแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่านี่คือตัว Pro ซึ่งตัวจอมันจะประมาณ หกจุดหนึ่ง เนาะ จะเห็นว่ามันแบบ โอ้เราว่ามันมันใหญ่ปืดปืดปืดยังไงไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวให้เทียบใกล้ๆอีกรอบ อ่ะ คุณคิดว่าอันไหนมันดู โอ้โห คือถ้าถ้าแบบนี้นี่ อืมถ้าแบบนี้เราชอบอันเก่านะอ่ะพูดตรงๆแต่แต่อันใหม่ แต่ว่าอันใหม่มันสร้างสรรค์จริง อันนี้ต้องยอมรับก่อนว่ามันเท่อะมันเท่ แล้วมันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้มันขายดีด้วย เพราะมันเท่นะมันเท่จริงๆ ต้องยอมรับว่ามันเท่จริงๆ ตอนนี้ก็คือยังไม่ถ่ายอะไรนะคะ เครื่องเพิ่งแกะเมื่อกี้เลยนะคะ Open Camera มา อันเนี้ยจะเหมือนกันเลยก็คือให้เราเลือกสไตล์ก่อนเลยนะคะ ในตัวกล้องว่าอยากจะให้แบบสไตล์ของภาพเราออกมาเป็นโทนไหน เขาก็จะแบบทำไว้ให้นะสมมติเป็น rich contrast แล้วกันนะคะแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีระยะ สาม เท่าด้วย ถ้าเทียบกับตัวนี้นี่นะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่าพอเป็นตัว Pro มันมีเลนส์ telephoto ขึ้นมาด้วยเนาะก็จะมีระยะ สาม เอ็กซ์ ด้วยนะคะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ให้กับเรานะคะไว้ใช้งานกันนะคะในโหมดต่างๆเนาะแล้วก็โหมด Cinematic นะคะก็ยังคงมีเหมือนเดิมก็คือในตัวของการถ่ายรูปแบบโหมดภาพยนตร์นะคะเอ้ยเป็นโหมดการถ่ายเป็นโหมดการถ่ายวิดีโอแบบภาพยนตร์นะคะ ตัวนี้ Cinematic ต่างๆเนาะ โฟร์ เค หกสิบ อันนี้รู้อยู่แล้วมี ยี่สิบสี่ เฟรมด้วยใครที่ใช้ตัว การถ่ายหนังมาจะรู้ว่า ยี่สิบสี่ เฟรมคือหนังแอคชั่นนะคะ โอเค Cinematic จะได้ ยี่สิบสี่ กับ สามสิบ เนาะส่วนวิดีโอก็ได้เท่านี้นะคะแล้วก็มีโหมด Action Mode เหมือนเดิมนะคะแล้วก็มี สองจุดแปด เค หกสิบ เฟรมเหมือนกันในโหมด Action นะคะใช้ได้ทั้งเลนส์ โอ้เลนส์ telephoto ก็ทำได้แต่ภาพมันจะถูก crop เข้ามานิดนึงนะคะแล้วก็แน่นอนว่าเวลาเราใช้พวก Action Mode แบบนี้เนี่ยพอมันมีพวกการ crop ภาพอะไรต่างๆเนี่ยจะเกิด noise มากขึ้นนะคะดังนั้นไม่ต้องตกใจเวลาซื้อไปมันจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดแหละขอดูกล้องหน้าซะหน่อยเดี๋ยวขอเทียบกับตัวเมื่อกี้นึงสิบสี่แป๊บนึงนะอันนี้เป็นกล้องหน้าของ iPhone สิบสี่ Pro นะคะดีขึ้นนะ ดีขึ้นเห็นๆเลยอ่ะแบบว่ามันมีความแบบ เนียนกว่าเยอะเลยว่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวให้เทียบกับสิบสี่แป๊บนึงนะอันอันนี้คือถ่ายจากมุมเดียวกันเลยนะคะมุมเดียวกันทุกอย่างเลยจะเห็นเลยว่าสีผิวของ สิบสี่ Pro เนี่ยมัน ธรรมชาติกว่านี่ติดออกแบบซีดๆหน่อยแล้วก็ความเนียนก็ไม่ค่อยดีมากนะฮะแต่ว่าสีเสื้อเท่ากันเลย ก็คือพูดง่ายคือ skin tone ของตัว Pro เนี่ยดูเป็นธรรมชาติกว่าเนี่ยแบบดูชมพูชมพูซีดๆเห็นปะ เออประมาณเนี้ยนะนี่ถ้าจะมุมเดียวกันเลยนะแบบที่เดียวกันเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองดูว่าถ้าสมมุติว่าเราแบบเข้า YouTube อย่างนี้นะแล้วเราก็แบบเปิดแบบเต็มจออย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงโอ้โหคือ ดูสิ เราไม่ชอบเลยว่ะ เอ่อ ลำโพงยังอยู่ในมาตรฐานนะคะ เนี่ยเห็นป่ะว่ามันมันเด่นมากๆแบบเด่นแบบเด่นมากจริงๆอ่ะ โอ้โห อันนี้คือถ้า เราว่าถ้าชอบก็ชอบเลยอ่ะไม่ชอบก็น่าจะเกลียดเลยอ่ะไอตัวเนี้ยคือเราชอบตรงลูกเล่นมากเลยแต่อันเนี้ยดูวิดีโออย่างเงี้ยเราว่า มันมีแค่สองคำตอบอ่ะคือไม่ชอบไม่รักก็เกลียดจริงๆอ่ะมันมันค่อนข้างจะดึงสายตาพอสมควรเลยเหมือนกัน นะครับพอจะดึงสายตาเหมือนกันโอเค อันนี้จะเป็นฟีเจอร์ always on display นะคะที่หลายๆคนก็ นะแต่มันมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่นะแต่มันโคตรสวยเลยว่ะ คือแบบ ทำดีมากอ่ะคือมันแบบ สัดส่วนมันพอดีตีมันไปด้วยกันกับเนี่ยสิ่งที่เราฟังอยู่อะไรเงี้ยคือแบบ โอ้มันมันมันสวยมากจริงๆนะฮะมันเป็นอะไรที่แบบเนี่ย always on display คือวางไว้ก็แบบ มันสวยมากอ่ะอันนี้ยอมรับมันสวยมากจอนี่จอซัมซุงนะคือหมายถึงว่า refresh rate นี่ไปได้ต่ำสุดนี่คือหนึ่งเฮิร์ตซ์ แต่วางเอาไว้อย่างเงี้ยอ่ะสมมุติคุณไปไหนก็ตามแต่คุณวางไว้อย่างเงี้ย โคตรหล่อเลยอ่ะเออมันหล่อมากแล้ว มันออกแบบมาดีแบบทีมดีไซเนอร์ Apple คือแบบระดับโลกอ่ะคือมันโคตรสวยเลยอ่ะคือแบบ ดูดิอัตราส่วนต่างๆเนี่ยนะคะคุณวันนี้คุณโบกี้ไลออนกลายเป็นพรีเซนเตอร์ไปเลยว่ะสวยมากจริงๆนะคะสวยมากจริงๆสวยมากจริงๆเราต้องยอมรับว่าเขาทำมาได้ดีมากจริงๆมันโคตรสวยเลยอ่ะผมมือให้เลยอันนี้ดีมากดีมากดีมากเป็นเป็น always on display ที่น่าจะสวยที่สุดตั้งแต่นดุจเคยเล่นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนมาเลยแล้วมันเป็น always on display ที่แบบอยากจะไปโชว์ให้คนดูอ่ะเฮ้ยพี่ดูดิ คือมันสวยโคตรมันสวยมากเลยว่ะ ดีมากจริงๆดีมากจริงๆนะฮะเนี่ยอันนี้ยืดมาด้วยไหมมีรูปไอ้นี่โผล่ขึ้นมาอะไรนะ เนี่ยปลดล็อกปุ๊บมันก็กรึกออกมาอะไรเงี้ยอืมเห็นไหมมันมันมันสวยอ่ะมันเท่อ่ะโหนี่มันห้ามไม่ได้เท่จริงๆกันโอเค อ่ะ ในเรื่องของส่วนอื่นๆเนี่ยยังไงคงต้องรอดูรีวิวอย่างเดียวนะคะเพราะว่า ตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ได้มันเป็นแค่ unbox เท่านั้นเองนะคะยังไงใครที่ อยากได้ตัวนี้นะคะก็ลองตัดสินใจดูสำหรับ Dynamic Island ตัวนี้ว่ามัน ถูกจริตกับเราหรือเปล่าแต่ยังไงก็ตามแต่เนี่ยไอตัว Dynamic Island เนี่ยมันคือลูกเล่นใหม่ที่ยอดเยี่ยมสร้างสรรค์และน่าจะโดนเลียนแบบได้เร็วๆนี้ด้วยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าเนี้ยคือจุด <laughs> มันใหญ่ให้ดูใกล้ๆไหมบ้างนะเราอันนี้เราส่องให้ดูเลยนะคะว่ามันคือกล้องแล้วก็ นี่นะคะบางนะเราส่องให้ดูเลยนะคะว่ามันคือกล้องแล้วก็เซ็นเซอร์เห็นไหมมันมีตัวรอยแหว่งนิดนึงด้วยนั่นคือผลว่าทำไมมันหุบเข้าไปไม่ได้เนาะมันก็เลยต้องเป็นประมาณนี้ โอเคนะคะอ่ะสีดำสวยจริงสวยจริงนะคะต้องยอมรับว่าถือแล้วดูพรีเมียมดูหราไฮโซเลยแหละแต่ว่าเวลาเล่นเกมหรือว่าเวลาดูหนังฟังเพลงก็ตามแต่เราคิดว่ามันน่าจะดึงสายตาทุกคนมากๆเลยทีเดียวนะคะโอเคสำหรับวันนี้ลำลาเพียงนี้นะคะเจอกันใหม่เทปหน้าหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสมิค่ะบ๊ายบาย